สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลูกสาวสวยมาก อยากให้มีแฟน ตลกดังประกาศอยากให้ลูกมีแฟน ตอนนี้ใครก็ได้พ่อตามใจ ต้องบอกเลยว่า สาวใบเฟิร์นพัสกร นับวันยิ่งโตยิ่งสวยไม่แปลกใจจริงๆ ที่ตลกดังอย่างจตุรงค์มกจก จตุรงค์โพธาราม จะหวงหนักมาก จะคบกับใครพ่อก็ต้องสแกนตลอดว่าคนนี้ผ่านไม่ผ่าน ล่าสุดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 จตุรงค์ก็ได้ออกมาเผยภาพคู่กับใบเฟิร์น พร้อมประกาศว่าอยากให้ลูกมีแฟน โดยระบุว่าอยากให้ลูกมีแฟนใครก็ได้ตามใจเธอ ไม่หวงมา10 ปีแล้ว แค่เป็นห่วง หวงกับห่วงต้องแยกกันนะ กลัวเจอคนไม่ดี พ่อทั่วไปก็น่าจะคิดแบบลุงแหละ เชื่อเถอะ #พ่อรักลูก งานนี้ก็มีแฟนๆ รวมถึงเหล่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิ ไม่หวง แต่ถือปืนรอหน้าบ้านเปล่าครับพ่อ พ่อแม่ยังไงก็ห่วงลูกอยู่ดีค่ะ รักลุง คนเป็นพ่อแม่เป็นทุกคน รักลูกอยากให้เจอคนดีๆ ที่รักลูก ปล่อยเขาเถิด ลูกมันโตแล้ว ทำมาหาเงินได้แล้ว ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เชื่อดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ